สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมแนะนำนี่เลยครับกลุ่มแอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง 100,000 คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ID หรือ ID ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย 100% เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะครับผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่ม 2 พ่อลูกคู่นี้นะฮะที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็คือยาซบแล้วก็อูซบฟิล์มเลสนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันในคลิปเลยครับ โอเคครับก่อนที่เราจะกดสุ่มนะผมเรามาดูกันที่ rate กับการการันตีของตัวละครตัวนี้กันก่อนนะครับผมการการันตีตัวละครนี้ก็คือต้องใช้บัตรดำนะฮะบัตรดำเราจะหาได้จากตัวเป็น scout point ข้างบนนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราสุ่มทั้งหมด 15 ครั้งนะผมก็จะได้ 150นะฮะ150 แต้มก็จะได้บัตรดำมา1ใบแล้วบัตรดำก็จะมาการันตี 1 ตัวจากในตู้นี้นะครับผม รวมทั้งหมดก็คือ 750 เพชรนั่นเองนะฮะต่อการการันตี 1 ตัวละครนะครับผมเพราะว่า 50 เพชรเนี่ยเราจะได้ scout point 10 แต้มเท่านั้นเองนะผมมันก็ต้องได้ 150 แต้มก็คือต้องกดประมาณ 15 ครั้งเลยนะฮะ โอเคเรามาดูกันที่ rate ของตัวละครบ้างนะครับผม rate ตัวละครของตู้นี้ก็จะเป็น 1% นะผมทั้งคู่เลยนะผมแต่เป็น 1% จาก 7% ที่เราจะได้นะฮะ drop rate ตัวนี้ก็คือตัวละคร4ดาวมีโอกาสแค่ 7% จาก 100% นะผมแล้วไอตัวอุซบเนี่ยก็เป็น 1% จาก 7% นั้นอีกทีนะผมเรียบร้อยเลยนะฮะโคตรเกลือนะครับ rate เนี่ยกาชาเกมนี้มันสุดจริงครับสุดจริง โอเค วันนี้ผมก็จะลองมาสุ่มทั้งหมด750 เพชรดูแล้วกันก็คือได้บัตรดำ1ใบนะฮะดูสิว่าผมจะได้ตัวละครตัวไหนมาแล้วจะได้ทั้ง2ตัวหรือเปล่านะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย ครั้งแรกนะผม โอ้โหมาเป็นตี้เฮ้ยมาเป็นตี้ว่ะมาเป็นตี้ว่ะ ของทองด้วย ธงแดง แต่ว่าไม่ใช่32แน่เลยเพราะฟองมันไม่มีเลยนะผม14 GR นะฮะอาจจะเป็น4ดาวสักตัวนะผมถ้าโชคดีนะผมภูทอง แต่ถ้าโชคดีไปกว่านั้นเอ้ยโอ้โหบาวแมนนะ4ดาวธรรมดานะผมบอลจังบอลซาโลนี่โอเค <laughs> คิซารุนั่นเองครับผม โอเคนึกว่าจะเป็นตัวหน้าตู้แบบมาเซอร์ไพรส์แบบ ไม่เอาซบร่างนี้ครับไม่เอา เอาซบร่างใหม่สิครับผม ซันจิ50เพชรแดงผมจะเกลือไหมเนี่ย ดูจากทรงแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะเกลือไปที่เป็นที่เรียบร้อยนะเนี่ยครับผมมันก็จะได้ scout point 10 แต้มนะฮะก็ต้องเก็บให้150นะผม limit ของผมจะอยู่ที่150แต้มนะฮะถ้าเกิดถึง150แต้มก็คือจะพอนะผม ไปต่อครับผมไม่เสียเวลานะผมไปต่อเลยนะฮะ มาเป็นตี้อีกแล้วนะผม เฮ้ย อ้าวแต่กล่องแบบนี้ กล่องแบบนี้ก็ ไม่น่าได้นะผมไม่น่าได้สีดาวด้วยซ้ำนะฮะ27แต่ภูทองนะผม โอเค เกลือจังเลยนะผม2ดาว3ดาวมาเพียบนะครับผม เอ้ยมา สายวิ่งนะผม หน้าตู้ไม่มีสายวิ่งสักตัวนะฮะ เลลี่หนุ่มเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ตัวละครไอดีนี้ไม่มีเลลี่หนุ่มนะตอนนี้นะผมโอเคถือว่า ได้ครับถือว่าได้ถือว่าได้ มีเลทของตัวละครตู้ legend ตัวอื่นด้วยนะผม ก็ได้เลลี่มาก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะผมโอเคก็อัพเวลไป ตัวละคร2ดาว3ดาวนะครับ ครั้งที่2ผ่านไปนะผม ไปครั้งที่3ต่อเลยครับผมเรามี15ครั้งนะผมมาเป็นตี้ฮะกล่องดำปีเลย ผู้ทองครับธงทองครับผมไม่ใช่ผู้ทอง มีลุ้นมีลุ้นธงทองเมื่อกี้ขนาดกล่องดำยังมีลุ้นเลยนะผม32 GR ด้วยนะผม โอ้ภูดำอ่ะ เกือบดีแล้วถ้าภูทองผมว่ามีโอกาสลุ้นหน้าตู้นะเนี่ย ไปดิ มาดิ มาดิ มาดิเราหาสายโล่กับสายหมัดนะผมสีดาวสายโล่กับสายหมัดนะครับบึ้มมาสายโล่มา ยาซบไหม โอ้ โอ้ my god มาทำไม บาโทโลมิโอ <laughs> โอเค โอ้โห เกลือจัดเลยนะผม กดไป3ครั้งยังไม่มาสักตัวให้เห็นเลยนะฮะ เอาแล้วไง late game นี้เล่นผมแล้วไง โอเค ได้แต้มมาอีก10ผ่านไปแล้ว150เพชรนะครับผม1 2 3กด cancel 3ครั้งแล้วก็ไปเลย โอ้มาคนเดียวด้วย โล้นใช่คราวนี้โล้นมากครับ โอ้โหธงทองละ27 GR ภูดำไม่น่าลุ้นตัวหน้าตู้เลยฮะลุ้นแค่เพราะว่ามี4ดาวก็พอแล้วนะผมแบบนี้ <laughs> เฮ้ยอะไรกันเนี่ย มาสิ4ดาวสักตัวก็ได้ครับ4ดาวสักตัวก็ได้ครับ ไม่มีสักตัวเลยนะผม ไปครับผม200เพชรผ่านไปครับไม่มีวี่แววกลับมาตั้งหลักหน้าตู้แป๊บนึง อ่ะ ไป อุซบยิงท่าพอดีต้องมาแล้วแบบนี้ นั่นไงโหมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยมาสักตัวเถอะธงทองธงทองด้วยครับผม32 GR ด้วยครับฟองเต็มเลยนะ ภูทองผมว่ามาตัวหนึ่งฮะ จะเป็นอุซบหรือยาซบโหทุกอย่างดีหมดเลยครับภูทองด้วยฮะ ไปลุ้นไปพร้อมกันครับมาอุซบหรือยาซบนะฮะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับผมเก่งทั้งสองตัวเลยครับ สองพ่อลูกนี่เก่งทั้งคู่เลยนะฮะมาแล้วครับผมสายหมัดเป็นอุซบนั่นเองนะฮะ เรียบร้อยโหมาแล้วฮะพระเอกของเรานะผม ไง ก็ถือว่าไม่เกลือมากนะผมยังไม่การันตีนะผม แต่ยังไงผมก็ต้องส่งให้ครบ750เพชรนะครับผม โอเคมา2ตัวให้ผมเถอะมันมาดีขนาดนี้เฮ้ย โบอาอ๋อร่างนี้ดีไว้ทำเหรียญได้ครับผม ทุกร่างดีหมดครับโบอา มา โอ้โหมาตัวเดียวนะผม เฮ้ยถือว่ายังดีครับ สวยครับสวยละมาสวยมาก ขาดอีก10รอบนะฮะก็เรามาดูกันนะครับผมว่าจะได้มากี่ตัวนะผมเราจะมียาซบมาด้วยไหมนะฮะ กลับมาตั้งหลักแป๊บนึงก็โดนไปทั้งหมด250เพชรแล้วนะผมได้อุซบมา1ตัวนะผมถือว่าไม่เกลือนะฮะก็ไปต่อเลยครับผมจะมียาซบมาไหมนะผมเรามารอลุ้นไปพร้อมกันเลยนะก่อนการันตียังไงก็ต้องมีสักตัวปะ โอ้โหดำปีอันนี้คือไม่ได้แน่นอนนะ อะไรกันนี้ ข้ามเลยแล้วกันนะผมว่า <laughs> มันไม่มีแววเลยอะว่าจะได้ตัวดีอะโอเค300เพชรแล้วนะครับผมโอเคไม่เป็นไร ต่อเนื่องเลยครับผม ยาวๆไปครับยาวๆไป มาคนเดียวแต่กล่องดำนะครับผม กล่องดำ ภูแดงนะผมไม่น่าโอเค ก็ข้ามไปเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผม มาไหมสีดาสักตัว ไม่มีเลยนะผม โอเค บาร์กี้ก็อัพเร็วไปสิ80นะฮะ โอเค70แต้มแล้วนะผม จะครึ่งทางแล้วนะครับผมต่อเนื่องเลยครับผมต้องกดจนถึงการันตีนะฮะ เราได้มาแล้วตัวหนึ่งนะผมจะได้โอ้โหดำปีเลยครับผม <laughs> ทั้งธงนะทั้งภูนะผม อันนี้ไม่ค่อยมีหวังเท่าไหร่ เห็นแล้วห่อเหี่ยวเหลือเกิน มาไหม โอ้โห ไม่มีสีดาวสักตัว 7% ยังไม่ออกเลยนะผม 7% เนี่ย โอเคมอร์แกนมือขวานนะผม โอเค80แต้มแล้วนะฮะเหลือประมาณ7รอบเท่านั้นเองนะผมมา1 2 3 4 5 6 7นี่ไง ต่อเนื่องครับโอ้ยไม่มีใครมาเป็นเพื่อนโอ้แต่กล่องทองว่ะหรือว่าทริคนี้มันได้ผล ธงแดงก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ แต่14 GR นี่มันแย่อยู่นะ <laughs> ภูดำด้วย อย่างน้อยต้องสีดาวสักตัว กล่องทองอ่ะ มาเถอะมาเถอะ ลูกมาแล้วพ่อต้องมาแล้วพ่อต้องมาแล้วไม่เอาร่างนี้พ่อต้องมาแล้วพ่อต้องมาแล้วไม่มาสักตัวเลยโอ้โห ไม่มีสีดาวสักตัวขนาดกล่องทองนะผม เหลืออีก6รอบนะฮะ6รอบสุดท้ายนะผม ยาซบจะมาให้ผมไหมเนี่ย หรือว่าจะมาแต่ลูกหรือเปล่านะฮะ โอเครอบที่10นะผม มาเป็นตี้อยู่กล่องทองด้วยมาทรงดีแล้วครับผม มาทรงดีจัดธงทองด้วยฮะ เหมือนเดิมเลยครับผม32 GR ด้วยครับผมหน้าตู้1ตัวนะผมถ้าภูทองผมว่าหน้าตู้ต้องมี1ตัวแล้วแหละ นั่นไง ดีจัดนะผมยาซบหรืออุซบเท่านั้นเองนะฮะ ยาซบแล้วครับรอบนี้จะได้ครบพ่อลูกนี่ไง สายหมัด อุซบนะฮะ โอเค โอเคครับผมสุดยอดสุดยอดโอเค ได้อุซบหน้าตู้1ตัวนะผมมาสักตัวอีกสักตัวไหมตัวแรกเปิดมาเลยนะผมเป็นอุซบนะฮะแต่ว่ายังมีโอกาสอยู่นะฮะยังมีโอกาสอยู่ เฮ้ยสายโล่ยาซบปะ โอ้โหกลับปะ มาทำไม หลอกให้ดีใจดีหว่า โอ้โห นึกว่ายาซบเฮ้ย เชี่ย โอ้ my god 80แล้วนะผมอุซบร่างนี้นะฮะ สวยจัดๆเลยนะผมสวยจัดๆเลยได้อุซบมา80แล้วนะผมได้มา3ตัวเลยนะผมจากตู้นี้ได้2ตัวนะฮะเฮ้ยดวงดีจัดอะ ถือว่ารอบนี้ไม่เกลือนะฮะรอบนี้ก็ไม่เกลือนะผม มียาซบอีกสักตัวนี้คือรอบนี้คือ perfect มากเลยนะผม ไหนครบแล้วนะผมโอ้โห เหลือจะเชื่อโอ้โหอุซบผม80นะผมจากการสุ่มกาชาครับไม่ได้ยัดเศษนะ ไง ดวงดีจะจัดนะผมรอบนี้ ยาซบอุซบเขาให้โชคนะฮะเหลืออีก5รอบสุดท้ายนะผมว่าจะได้ยาซบไหมนะฮะตอนนี้อุซบผมพอละผมว่า80นี่คือโอเคแล้วกลับมาหน้าตู้แป๊บหนึ่งนะผมตั้งหลักอีก5รอบสุดท้ายนะผมโอเคมาต่อกันอีก5รอบสุดท้ายแบบรวดเดียวไปเลยแล้วกันนะครับผมมา ไป มาเป็นตี้โล้นเชียนะครับผม ถ้าล้นแบบนี้ธงดำแบบนี้โอ้โหผมว่าข้ามเลยแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามันไม่ได้4ดาวอยู่แล้วนะผม โอเค ต่อเนื่องครับ อัปเกรดไปก่อนนะ โอเค ไปต่อเลยครับผม4รอบที่4เหลือ4รอบสุดท้ายนะผม โล้นเชียวนะฮะ เฮ้ยธงทองภูดำปีอย่างนี้ไม่น่าได้นะผมอย่างน้อยก็4ดาวสักตัวก็ยังดีนะผมปลอบใจนะฮะ แต่ดูจากทรงและ ไม่น่ามี <laughs> โอเคครับ ยาซบผมไปไหนเนี่ย เฮ้ยจะให้ลูกมา3ตัวแล้วพ่อไม่มาสักตัวเนี่ยนะ3รอบสุดท้ายครับมา โหเอ้ยโอ้ยกล่องทองกล่องทองว่ะกล่องทองว่ะ ธงแดงครับผมธงแดงธงแดงก็ยังโอเคแต่ไม่32 GR 14 GR นะผมเพราะฟองไม่มีนะ ภูดำอีกโอ้โห my god ยาซบผมไม่น่ามีแววแล้ว เศร้าจัดๆ มาไหมอ่ะ ไม่มาเลยนะผม เฮ้ยจะการันตีแล้วครับการันตีแน่ๆเลยป่ะการันตีจะเป็นอุซบหรือยาซบอีกเรื่องหนึ่งเลยนะสองรอบสุดท้ายนะผมสองรอบสุดท้ายนะฮะ โล้นเชียวนะผม ธงดำด้วยภูดำด้วยนะผม32 GR นะฮะ กดข้ามไปเลยแล้วกันนะผม โอเค เดี๋ยวนะ รอบสุดท้ายก่อนการันตีนะผมเดี๋ยวเราออกมาหน้าตู้แป๊บหนึ่งนะโอเคครับมาลุ้นกันนะผมรอบสุดท้ายก่อนการันตีบัตรดำนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะรอยาซบขึ้นภาพมาก่อนนะมาแล้วครับผมชาร์จ skill ปุ๊บผมกดเลย ไป ต้องยาซบแล้วฮะรอบนี้มาเป็นตี้นะฮะ แต่กล่องดำ <laughs> ทำไมมันเศร้าอย่างนี้วะเนี่ย การันตี750เพชรนะผม ไม่มียาซบสักตัวนะฮะกดมาระหว่างทาง15รอบแต่ได้อุซบมัน3ตัวก็ถือว่า ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ฮะ โจรภูเขานะผม ยาซบเถอะขอร้องแหละ ปะโล่โล่โล่มา ยาซบเถอะ โล่มา ยาซบยาซบไหมไม่หมัดมาอีกแล้วนะฮะ อย่าบอกนะ อ๋อโซโลวาโนะนะครับผม ก็ยังเกลืออยู่ดี ไม่ <laughs> เป็นไร ยาซบมาให้ผมเถอะ ตัวหนึ่งก็ยังดีนะฮะ มาไหมอ่ะ มาไหมอ่ะไม่มานะผม จนสุดท้ายก็ยังไม่มานะฮะ ไม่เป็นไรเรารอลุ้นกับบัตรดำแล้วกันนะผม มาเราได้บัตรดำมาแล้วนะฮะ ขอยาซบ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 เดี๋ยวดูเลขก่อนนะว่ามัน50-50ใช่ไหมไม่ใช่ว่ามัน แบ่งไปทางอุซบนะโอเค50-50แปลว่าอยู่ที่ดวงแล้วนะผมว่าผมจะได้ยาซบไหมนะฮะ อันนี้เป็นอุซบไม่เอารอภาพด้านหลังมันเปลี่ยนเป็นยาซบปุ๊บ ไป อยู่ที่ว่าสายที่ขึ้นมาตอนปักธงเลยนะผมว่าจะเป็นหมัดหรือจะเป็นโล่นะฮะถ้าเป็นโล่คือได้ยาซบนะฮะ27 GR จริงๆอันนี้ไม่ต้องลุ้นครับมันมาอยู่แล้วนะผมสักตัว ไปยาซบมา ยาซบมา ยาซบมานั่นไง
Hell yeah!
มาแล้วครับ
That's what I'm talking about.
มาแล้วครับสวยงามครับผม อย่างน้อยก็ได้มา1ตัวนะผมได้ครบทั้ง2ตัวเลยนะฮะจากหน้าตู้ ถือว่าวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วนะครับผม โอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการสุ่มกาชาหายาซบกับอูซบ2พ่อลูกจาก Film Red นะฮะโดยรวมแล้วนะผมได้อูซบมา 80 เลยนะผมแล้วก็ยาซบมาที่เวล 60 นะฮะถือว่าไม่เกลือนะผมภายใน 750 เพชรได้มา 2 ตัวแล้วก็ได้ตัวหนึ่ง80 ด้วยเนี่ยถือว่า rate ปานีกับผมมากนะผมกาชาครั้งนี้ผมไม่เกลือนะฮะโอเคครับผมส่วนเรื่องของคลิปการรีวิว trait ตัวละครหรือว่า skill ตัวละครเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะผมแต่ก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปนะผมแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองด้วยนะฮะส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน
出た、負け惜しみ。